และแล้วมื้อที่วุ่นวายมื้อที่อลเวงมื้อจับปูใส่กระด้งก็มาถึงจ้า เอ้าคือว่าซั่นล่ะวะติก็สิบ่ให้ว่าได้จั่งใดน้อมันก็คือจั่งจับปูใส่กระด้งอีหลีเด้ล่ะเธอ มื้อนี้เป็นพิธีปัจฉิมนิเทศของเด็กน้อยชั้นป .หก กับเด็กน้อยชั้นอนุบาลสามก็คือปขี้ไก่โปนี่ล่ะอันอีหมาน้อยกว่านะนะตื่นเต้นคักมื้อนี้จะเป็นวันที่เรารับใบประกาศนียบัตรนะจบชั้นอนุบาลสามเลยนะ
เฮ้ย
อันเพิ่นตื่นเต้นแฮงเพิ่นบ่หลับบ่นอน ตื่นแต่เช้าพุ่นน่ะแม่ตื่นได้แล้ว แม่ตื่นได้แล้วไปโรงเรียนกันโอ้ยคนละนายแฮงอาจพอไปถึงโรงเรียนเท่านั้นล่ะโอ้ยหมู่เพิ่นหันแล่นมากอดกันโอ้นาราสวยจังเลยมากับใครอ่ะ
ปูน
แต่เธอนางก็มีความอวดแม่เด้อนางก็บอกว่า นี่เธอ นี่แม่เราเองนะ แม่เรามางานรับปริญญาบัตรแล้ว
ปุ้นนะอุ้ยลูกตุลิงสมัยแจ
ทางแม่นะเออก็ยืนยิ้มสวยๆอยู่ซื่อๆละเนอเพื่อนลูกสาวถาม คุณแม่ของนาราเหรอคะ
เดี๋ยวนะเธอ มันมีช็อตหนึ่งแบบที่เสียใจฉันแบบหงายเงิบเลย ฉันสิตอบเพี้ยนลูกๆว่าจังไดเพี้ยนลูกๆถามฉันว่าจังซี่ล่ะเธอ
คุณแม่คะคุณแม่คะคุณแม่เป็นคุณแม่เก่าหรือคุณแม่ใหม่ของนาราคะ
โอ้ย แม่ก็บ่รู้ล่ะว่าแม่เป็นแม่เก่าหรือแม่ใหม่ล่ะลูกเอ้ย อันนี้ก็ต้องถามพ่อใหญ่ลิงเด้อว่าแม่เป็นแม่เก่าหรือแม่ใหม่นี่
ทุกวันนี้คุณแม่ก็สับสนค่ะว่าน้องนาราเก็บคุณแม่มาเลี้ยงหรือว่าคุณแม่คลอดน้องลาลาออกมาหรือเปล่า <laughs> งานนี้เพิ่นก็มีคุยกับหมู่โอ้อวดหมู่พุ่นแล้วเนี่ย มีแต่แม่เรามานะครั้งเนี้ย แต่ว่าสงกรานต์น่ะ พ่อเราก็จะมาก็คือมาทั้งสองคนน่ะปุ่นนะสมแจบ่ลูกข่อย <laughs> แล้วสมัยนี้มันก็สมัยใหม่เนาะสมัยนี้อนุบาลสามปอขี้ไก่โปอีหยังเขาก็ได้รับพิธีปัดชิมปัดเชิมปัญญามรุ่นฉันนะ จบอนุบาลสามจบป .หก ได้เอาไก่แลกออกโอ้ยแต่คุณครูเพิ่นก็จัดงานดีดีจัดงานเหมือนครอบเหมือนครัวให้ผู้ปกครองผูกแขนแล้วก็ให้คุณครูผูกคอต่อแขนให้เด็กน้อย แล้วมันมีช็อตหนึ่งแม่เธอ เขาให้เด็กน้อยลงมากราบผู้ปกครอง และแล้วซอดน้ำตาก็มาถึงซอดนี่ล่ะซอดที่ลูกก้มกราบเธอฉันนั่งไห้แหม ถึงแม้ว่าตอนกราบลูกฉันสิแสดงออกโดยการแลบลิ้นปิ้นตาเล่นกับหมู่ก็ตาม แต่ฉันรู้สึกว่าลูกฉันแสดงออกบ่ตรงกับความรู้สึก รักแม่แหละห่วงแม่แหละกราบแม่ด้วยความเต็มใจละเนาะ พอเสร็จพิธีแล้วเดอะแก๊งเพิ่นก็ต้องมาถ่ายรูปร่วมกัน บอกแม่พุ่นเด้ถ่ายสวยๆนะแม่ หนูจะเอาไปอัดกรอบพุ่นนะเฮ้ยสมแจ๋